มาค่ะ วันนี้นะคะแม่ก้อยจะพาเพื่อนๆไปที่ลานหินขาวค่ะ หาดแม่รำพึงจังหวัดระยอง รู้ไหมคะว่าตอนเช้าๆเลยเนี่ยค่ะ เรามาที่หาดนะคะ เราก็จะได้พบกับบรรยากาศคือน้องปลาตัวเล็กๆค่ะ
เลิกแล้ว
แล้วก็วิวสวยๆ เพราะว่าช่วงเช้าๆนะคะ คนยังไม่ค่อยเยอะค่ะ เราก็เลยจะแกะแบบเก็บบรรยากาศริมหาดนะคะ เพราะว่าอยากจะได้รูปสวยๆ อยากจะได้วิวสวยๆนะคะ แม่ก้อยแนะนำเลยว่าต้องให้มาเช้าๆเลยค่ะ เช้าในที่นี้คือ หกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าประมาณนี้ค่ะ แม่ก้อยมาแล้วก็ชอบมาเก็บรูปบรรยากาศตอนเช้านะคะ
ตัวจะล่วงไหม
แล้วก็มาดูน้องปลาตัวน้อยๆ กินกาแฟจิบกาแฟค่ะ บอกให้นะว่าบรรยากาศฟินเวอร์มากค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คนน้อยๆอย่างนี้แหละ เราก็จะได้มุมถ่ายรูปที่แบบโอเคสวยอะไรอย่างนี้ แล้วก็เราก็จะได้เห็นน้องปลา น้องกุ้ง น้องหอยต่างๆที่แบบว่าเขายังลงทะเลไม่ทันไงคะ เห็นไหม พอเขาลงทะเลไม่ทันเนี่ย
นู่น
เขาก็จะอย่างเงี้ยว่ายอยู่แถวๆริมหาดค่ะ เราก็จะได้พบกับน้องปลาตัวน้อยๆตะปุกตะปิกค่ะ บรรยากาศดีน่ารักมากๆเลย เพราะว่าถ้าเรามาสายเนี่ย คนก็จะเยอะแล้ว และอย่างหนึ่งน้องปลาพวกนี้เขาก็จะไม่อยู่แล้วมั้ง อาจจะน้ำแห้งหรือว่าคนเล่นหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าช่วงเช้าน้ำทะเลจะลงใช่ไหมคะ แต่ว่า
จับดิ
นี่นี่นี่ดูดูดูตัวเล็กๆๆๆน่ารักมากเลยค่ะ
จับขึ้นมาดิ
แต่ว่าช่วงสายๆบ่ายๆเนี่ยน้ำทะเลก็จะขึ้นแล้วใช่ไหม ส่วนมากนะคะ ถ้ามาทะเลเนี่ยแนะนำเลยว่าช่วงเช้าค่ะ เรามาจิบบรรยากาศริมทะเลกันก่อนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเก็บวิวมาเก็บบรรยากาศช่วงเช้าก่อนหนึ่งชุดค่ะ เป็นการแบบว่านานๆมาทะเลทีใช่ไหมคะ แนะนำเลยว่าให้มาเก็บบรรยากาศช่วงเช้าก่อนค่ะ แล้วก็จะได้ชมน้องปลาน้อยๆตะมุตะมิเหมือนแม่ก้อยเนี่ยค่ะ ก็แอบซนนิดนึงเพราะว่าเด็กๆยังไม่ตื่นกันเลยค่ะ หกโมงเช้าเด็กๆเขาก็ค่อนข้างที่จะตื่นสายเนาะ มาเที่ยวทั้งทีแม่ก้อยก็จะมาตลาดตอนเช้าไปก่อนเลยค่ะตอนเช้าหากินกาแฟนะไข่ลวกอย่างเงี้ยค่ะ
จับมาดิ
แล้วก็ผลไม้แล้วก็อ่าไปที่ตลาดบ้านเพค่ะ
พอแล้ว
มีอาหารทะเลใกล้ๆตลาดบ้านเพนะคะสามารถช้อปปิ้งไปให้ลูกกินตอนเช้าได้เลยค่ะเพื่อนๆคะ
ดูแล้วเมื่อกี้ไง นี่อุ้ย พี่จะล่วง
หาดแม่รำพึงก็เป็นหาดหนึ่งที่สวยเหมือนกันค่ะของจังหวัดระยองนะคะ
พี่จะล่วง
ใครมาระยองก็อ่ามีหลายหาดค่ะ แต่ส่วนมากวันนี้แม่ก้อยมารีวิวก็คือมารีวิวหาดแม่รำพึงค่ะ ลานหินขาว เพราะว่าอ่าลานหินขาวเนี่ยเขาจัดให้เป็นที่ถ่ายรูปด้วยค่ะบรรยากาศก็ดีแล้วก็ลงหาดก็ง่าย
มันไม่ตายหรอก มัว
อีกอย่างหนึ่งค่ะ แถมยังใกล้ตลาดบ้านเพที่แม่ก้อยจะไปซื้อผลไม้ใกล้ตลาดร้อยเสาด้วยนะคะเพื่อนๆตลาดร้อยเสาก็จะมีที่ให้เราช้อปปิ้ง
เธอไปไล่มันมาดิ เธอไปตรงนั้น เธอไปตรงนั้น
เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวตลาดร้อยเสากัน ตอนนี้ไปไล่จับปลากับแม่ก้อยก่อนเลยจ้า บรรยากาศเนี่ยเห็นไหม เหมือนแกล้งอ่ะ เหมือนแกล้งน้อง เหมือนแกล้งน้องใช่ไหมคะนี่เลยก็เพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าแบบเออ
นี่เร็วเร็ว
การที่แบบว่าเรา
นี่คือ
เปลี่ยนตัวเองให้เป็นยักษ์นะไปไล่แกล้งน้องปลาก็ได้ฟีลลิ่งไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะ พอจบจากทริปตอนเช้าใช่ไหมคะแม่ก้อยก็จะไปเก็บบรรยากาศนิดๆหน่อยๆค่ะแล้วเราก็จะไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งเสร็จแล้วช่วงบ่ายค่ะเราก็จะออกมาที่จะมาเล่นน้ำทะเลค่ะส่วนมากเราก็จะมาเล่นน้ำทะเลช่วงบ่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะก็ยังไงถ้าชอบไม่ชอบคลิปนี้ยังไงก็คอมเมนต์บอกแม่ก้อยได้นะคะวันนี้เป็นรีวิวหาดแม่รำพึงสั้นๆค่ะถ้ายังไงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปเต็มๆค่ะจะไปเก็บบรรยากาศของทะเลระยองมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้ก็มินิ
เลิกแล้ว